เจ็ดเปอร์เซ็นต์
มันขึ้นมา มันขึ้นมาได้
มันขึ้นมาได
มันขึ้นมาได้ครับ
้
นี่ตอนนี้นะครับ ตู้ของ พี เอ ที่นี่คือคุณภรรยานะงาแกงป่า ตอนนี้เราอยู่ที่ สะพานสมโภชเราถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ ดีทุกท่านนะครับ ผมแจ็คนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อยุธยานะครับกำลังจะขึ้นเชียงใหม่ นี่เป็นทริประยะไกลครั้งแรกนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆใน YouTube นะฮะหลายๆท่านที่มี เอ็ม จี อยู่ตอนนี้ก็ขึ้นไปเชียงใหม่กันแล้วนะครับ ก็ผมก็เลยต้องตามรอยกันบ้างนะฮะ ก็มีน้องน้องดนนะครับ เป็นกัปตัน ดี ไอ วาย ได้ช่วยเหลือชีวิตไว้ให้ยืมตัว เคเบิลชาร์จนะครับ ก็ขอบคุณน้องดนในหน้าที่นี้นะครับ คืนนี้ก็ยังอีกอีกยาวไกลมากนะครับ เพราะตอนนี้ก็ถึงแค่อยุธยานะครับ แผนการของเรานะครับก็คือว่าเราออกจากกรุงเทพเนี่ยนะฮะประมาณสักเอ่อตอนแรกคาดว่าจะออกออกสักหกโมงเย็นนะฮะมาถึงที่อยุธยาก็มาสองทุ่มแต่ได้ออกเร็วขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะฮะประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็มาถึงอยุธยาเร็วขึ้นนะครับก็มาชาร์จที่ พี อี เอ อยุธยานะฮะระยะทางประมาณสักเจ็ดสิบหกกิโลแปดสิบกิโลเมตรนะครับก็เอ่อเพลินว่าก็มีแวะระหว่างทางเล็กน้อยนะครับก็เลยเกินไปนิดหน่อยนะฮะแต่จากแปดสิบกิโลก็ตอนนี้ก็ซัดไปประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่ากิโลนะครับเปินไปหาแวะหาเพื่อนนิดหน่อยนะครับตอนนี้ก็จะชาร์จให้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะขับไปที่นครสวรรค์นะฮะนครสวรรค์ก็ไปชาร์จเอ่อไปชาร์จที่ปั๊มน้ำมันบางจากเนาะซึ่งก็เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่ายืมน้องดนมาไอตัวสายชาร์จเนี่ยนะฮะก็จะชาร์จสักประมาณสักสามชั่วโมงนะฮะเพื่อให้เลี้ยงไฟไว้สัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะได้ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขับไปต่อนะฮะไปโรงแรมเวียงตากนะครับที่ตากนะเวียงตากริเวอร์ไซด์ตากนะครับก็จะไปชาร์จต่อเหมือนกันสักสามชั่วโมงเนี่ยนะฮะอ่าแล้วก็ไปต่อนะฮะก็จะไปเช้านะที่ลำปางนะครับตอนแรกเนี่ยนะฮะก็ยังไม่แน่ใจว่าที่ลำปางเนี่ยแม่เมาะเนี่ยนะฮะนี่คือคุณภรรยานะครับ ไม่เข้ากล้องด้วยเหรอ <laughs> ก็จะจะจะกะกะว่ากะว่าจะไปที่เอ่อลำปางไอตัวแม่เมาะนะครับแต่ก็ทราบว่าเสาร์อาทิตย์หยุดนะฮะก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะไปทางอื่นได้ไหมก็จะมีที่ที่หนึ่งที่เป็นที่ชาร์จเหมือนกันที่ตรงลำปางแล้วก็เป็นของถ้าจะเป็นของ อี เอ นะครับก็กะไว้ชาร์จที่นั่นแต่เผอิญว่าด้วยความพยายามก็เลยลองโทรไปหาที่ลำปางดูแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเขานะครับเขาก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับวันเสาร์เช้าเนี่ยเราจะไปชาร์จที่แม่เมาะนะฮะที่ลำที่แม่เมาะดูนะฮะก็คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับก็เดี๋ยวลองกันดูนะครับตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มกระบวนการเอ่อของทริปนี้เองนะฮะก็ยังอีกยาวไกลคือปกติเชียงใหม่ก็คงจะไปได้ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะขับเร็วหน่อยหนึ่งร้อยยี่สิบตลอดอะไรเงี้ยพักนิดหน่อยก็คงเจ็ดชั่วโมงนะฮะแต่ของเรานี่ซัดไปออกหกโมงเย็นถึงถึงบ่ายสองเนี่ยนะฮะก็เท่าไหร่ล่ะสิบสอง สิบแปด ยี่สิบชั่วโมงนะครับ ก็ทุลักทุเลดีอยู่ก็เพื่อเป็นทริปที่ให้เรียนรู้นะฮะว่ามันมีความยากลำบากขนาดไหนนะครับ จะได้ไปรณรงค์ต่อในการที่จะให้คนมาใช้หันมาใช้รถไฟฟ้า แล้วก็จะได้ มีสถานีชาร์จเร็วๆนะครับ ระหว่างทางตามจุดต่างๆ น่าจะประมาณสักร้อยกิโลเมตร มีสักที่หนึ่งเนี่ยก็น่าจะดีนะครับเพราะ Quick Charge ก็ประมาณ สามสิบ นาทีก็จะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันดูนะครับว่าเป็นยังไงครับทริปนี้ก็หยุดแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เห็นเป็น ดี ซี ชาร์จนะครับ ก็ตอนนี้แอมเริ่มตกลงนะครับ เมื่อกี้ประมาณสักได้สูงสุดน่าจะสัก ห้าสิบ ห้าสิบ แอมป์ได้นะครับ ก็จะไม่ไม่แรงเท่าไหร่นะ เคยได้ แปดสิบ อะไรเงี้ยเนาะนะฮะ ก็ชาร์จ ดี ซี ก็เปิดแอร์ได้นะครับนะฮะ ก็เป็นตู้ของ พี อี เอ ที่อยุธยานะครับ ก็จะเห็นว่าใช้ร่วมกับ พี อี เอ Volta Application ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันมีแค่เฉพาะ Android นะฮะ iOS ไม่มี ก็ถ้าเกิดใครจะมาชาร์จก็ต้องไปขอบัตรนะครับ ที่รปภ.ซึ่งก็น่ารักมากนะครับ บริการดีมาก ก็ขอขอบคุณ พี อี เอ มากๆนะครับ ที่ให้ไฟมาใช้เดินทางในครั้งนี้นะครับ ก็หวังว่าจะได้สนับสนุนคนอื่นๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ รายงานให้ทราบนะครับว่าตอนนี้แอป เอ็ม จี มันงงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าที่รถนี่เขียนว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่ว่าที่นี่กำลัง หกสิบเก้า อยู่ถึงแม้ว่าเราจะลองอัปเดตดูแต่มันก็ไม่ขึ้นนะครับ แอม แอมก็แบบ แปด แอมป์ จริงๆแล้วมันก็ สามสิบเจ็ด แอมป์นะครับ สอง แอมป์ งงอยู่นะครับว่ามันคืออะไร นี่ก็บอกบอกถูกอยู่นะฮะ แต่แอป เอ็ม จี นี่งงๆอยู่นะครับ นี่เราก็นั่งเปิดแอร์ <laughs> อยู่ในรถนะครับ ระหว่างชาร์จนะชาร์จ ดี ซี ก็เปิดแอร์ได้นะนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็น สามสิบหก แอมป์อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ คำนวณกิโลวัตต์ก็ได้ประมาณสัก สิบหก กิโลวัตต์เองนะครับ ก็เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงนะฮะ ได้สัก เก้าสิบห้า แล้วเดี๋ยวรอให้แอมป์มันตกลงมาอีกหน่อยนึง คือแบบมันจะชาร์จช้ามาก แล้วก็เราก็คงจะต้องไปนะครับนะ ไปต่อ เดี๋ยวครั้งหน้าก็คือเป็นที่นครสวรรค์นะครับ อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลนะครับ โอเค ครับ ตอนนี้เราชาร์จพอแล้วครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยหกสิบห้า เราจะเริ่มแล้วนะครับ ไปต่อ โอเค หลังจากออกที่ออกจาก พี อี เอ ที่อยุธยามาประมาณสัก สาม นาทีนะครับ ก็เกิดความหิวขึ้น เลี้ยวผ่าน ตลาดตลาดสดของกุ้งพอดีนะครับ ตลาดอยุธยาเนี่ยนะฮะ ก็เลยต้องประจำใจแวะทานที่นี่ก่อนนะฮะ จะได้หมดเรื่องไปนะฮะ โอเค <laughs> ร้านกุ้งเพื่อนแพรวนะครับ ร้านยอดนิยมประจำตลาดกุ้งทั้งที่นี่นะครับ มาแล้วครับ อืมกินเล่นๆนะฮะอาหารมื้อนี้ <laughs> ที่ร้านแกงป่า อ่ะยิ้มให้กล้องหน่อยเร็ว มาอยุธยาก็จะมีของอร่อยอย่าง <laughs> ตรานอร่อยมาก นี่ เชิญทางได้เลย ถึงแล้วนะครับนครสวรรค์ละปั๊มบางจากที่สวนเกษตรนะครับเออขับมาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเมตรนะครับเอ่อเดี๋ยวไปดูไฟเลยว่าเหลือเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาชาร์จกันนะครับก็ขอบคุณน้องดนอีกทีนะครับกับตัน ดี ไอ วาย ที่ให้เรายืมสายชาร์จนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าไฟเหลือเท่าไหร่นะครับตอนแรกเดาไว้ว่าเหลือสักสามสิบนะครับขับมาก็เมื่อกี้ขับมาประมาณสักเก้าสิบ ร้อย ร้อยสิบนะมีบางช่วงก็ใช้ adaptive cruise control นะครับแล้วก็มีบางช่วงก็คือปล่อยอ่าไม่มี adaptive cruise control แค่ให้มัน เคอร์มานะครับ เคอร์เราใส่ เคอร์สามมันก็ได้กลับคืนมาบ้างนะครับตอนนี้ก็เหลือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ทุ่มห้าสิบสองครับก็ late ไปชั่วโมงกว่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้นั่งทานข้าวอยู่นะครับโอเคเรามาดูก็ชาร์จกันยังไงนะครับ เราอยู่หน้าเครื่องชาร์จนะครับก็ก็ของ B Charge นะครับก็มีง่ายวิธีง่ายๆก็คือว่าเสียบชาร์จเสียบสายรอ สองสาม นาทีแล้วก็ไปเสียบที่รถต่อรออีก สองสาม นาทีแล้วก็ไปตรวจดูว่าเออไฟมันเข้าหรือเปล่านะฮะก็อันนี้เป็น เอ ซี นะครับสามเฟสสามสิบสองแอมป์นะฮะยี่สิบสอง เค ยี่สิบสอง กิโลวัตต์อ่าอันนี้หน่วยผิดนะฮะก็เป็นกิโลวัตต์เฉยๆนะครับโอเคเดี๋ยวลองดูว่าได้หรือเปล่านะครับ เราเสียบสายข้างหนึ่งไปแล้วนะครับบอกให้รอ สองสาม นาที ลองเสียบ เข้าไปในรถดูนะครับ เมื่อกี้ไม่ work นะครับต้องรอรออีกทีหนึ่งรอ สองสาม นาทีทีนึงนะครับเดี๋ยวเราจับเวลากันว่า สองสาม นาทีมันจะ matter ขนาดไหนนะครับ timer นี่ ให้สามนาทีเลยครับ ลองอีกครั้งนึงครับเสียบเข้ารถอีกครั้งนึงเดี๋ยวรอสามนาทีสามนาที เนี่ย ไฟมันเปลี่ยนไปครับไม่กระพริบเหมือนเดิมแล้วก็สีเขียวที่มีแดงแดงหน่อยๆแล้วก็มีเขียวครับเดี๋ยวลองดูว่ามันชาร์จได้หรือเปล่านะครับ เย้ไฟชาร์จแล้วนะครับ charging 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 แล้วมันดูว่าเรามันชาร์จเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ชาร์จแล้วนะครับโอเคถ้าจะเต็มเนี่ยต้องห้าชั่วโมงนะครับ แต่เราไม่ต้องเต็มก็ได้นะครับเดี๋ยวเราก็สักสามชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันชาร์จกี่แอมป์นะครับ ใช้ชาร์จที่ สิบหก แอมป์
แล้วที่กรุงเทพกี่แอมป์
ที่กรุงเทพ ดี ซี ชาร์จเหรอโอ้
อืม
ดี ซี ชาร์จเป็นร้อยแอมป์เลยครับ
ว้าว
อันนี้ก็เขาเขียนไว้ว่าเท่าไหร่นะสามสิบสองแอมป์แต่จริงๆแล้วชาร์จได้แค่สิบหกแอมป์นะครับ
อันนี้ฟรีใช่ไหมคะ
ฟรีครับ แต่ก็ต้องรอหน่อยนะครับ โอเค รอนะฮะ แล้วก็ต้องล็อกรถด้วย
เพราะ
เออมันเป็นมันเป็น มันเป็น procedure ของมันว่าถ้าเกิดชาร์จแบบ เอ ซี จะต้องล็อกรถ
เพราะอะไรอ่ะ
มันเป็น procedure ของมัน โอเค
ของใครมันของใคร
ของรถของรถเนาะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ ตอนนี้นะครับห้าทุ่มเจ็ดนาที มีที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ชาร์จที่ สิบหก แอมป์ มี voltage เหลืออยู่ที่ สามเก้าแปด นะครับ สามเก้าแปด โวลต์ อ่า remaining time สี่ชั่วโมงห้าสิบหกนาที ตอนนี้เราเข้ามาในรถนะครับ เราจะเตรียมตัวพักผ่อนสักสองชั่วโมงนะฮะ ก็เปิดแอร์นะฮะในรถเห็นว่าแอมป์ตกไป หนึ่งถึงสอง แอมป์นะครับ เวลาก็กลับมาห้าชั่วโมงเหมือนเดิม อ่า ตอนนี้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คิดว่าคงน่าจะรอให้มันถึงประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าได้ระยะประมาณสักสองร้อยกิโลนะครับเพื่อเราไปต่อ โอเคครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ ขณะนี้ตีสองนะครับ เราชาร์จได้ประมาณ สาม ชั่วโมงแล้ว เรามาถึงนี่ห้าทุ่มนะครับ เริ่มจาก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ วิ่งได้อีก สองร้อยยี่สิบหก กิโล เปิดแอร์นะฮะ ก็จุดหมายนะข้างหน้าก็คือโรงแรมเวียงตากนะครับ อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลครับ ก็คาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณสักเกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับ อืม โอเค แล้วก็คาดว่าจะน่าจะเหลือสัก สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเจอกัน ครับ ไปแล้ว โอเค ขณะนี้นะครับ เกือบจะถึงแล้วก็ที่โรงแรมเวียงตากอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ อีก ยี่สิบสาม กิโลเมตร ตอนนี้ก็ออกมาก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เหลือต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เห็นว่าไฟเตือนขึ้นนะครับ น่าจะโอเคอยู่ครับ แต่ว่าที่ที่เวียงตากก็อาจจะต้องรอนานหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้ถึงโรงแรมเวียงตากแล้วนะครับ เป็นเวลาตีสี่ยี่สิบหกนะครับ เหลือไฟอยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เรากำลังพยายามที่จะชาร์จอยู่ แต่ไฟไม่ติดนะครับ โอ้โอเค เดี๋ยวต้องลุยกันต่อไปว่าทำไงดีครับ รู้สึกก็เปิดเบรกเกอร์ได้แล้วนะครับ ไฟเขียวแล้ว แล้วก็ชาร์จ ชาร์จได้แล้วนะครับ
อ่า
อืม
ที่ไปขอภาษี
เอตอนนี้ก็ยังอยู่โรงแรมเวียงตากนะครับ แปดโมงแล้วนะฮะ ก็ได้นอนในรถบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ค่อยจะสนุกเท่าไหร่นะ แต่ก็เหลือเวลาชาร์จ คือตอนนี้มันประมาณสักหกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็เมื่อกี้ก็โทรไปที่แม่เมาะนะฮะ วันนี้วันเสาร์เอ่อเผอิญว่าเขาไม่รับสาย ก็เลยยังไม่รู้ว่าเขาจะให้ชาร์จหรือเปล่า ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนใจว่าจะให้ชาร์จที่นี่เต็มเลย ชาร์จที่เวียงเวียงตากเนี่ยนะเต็มให้เต็มเลย ก็ใช้เวลาอีกประมาณสักสองชั่วโมงห้าสิบนาที แล้วก็จะลองยิงยาวไปเชียงใหม่เลยนะครับอาอาจจะไปชาร์จได้ที่เออร์ดี้มั้งลองดูนะฮะแต่เออร์ดี้ก็ไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองเช็คดู ถ้าไม่งั้นก็จะลองสถานีชาร์จที่จ่ายตังค์ระหว่างทางอะไรเงี้ย อี เอ ชาร์จสักชั่วโมงหนึ่งให้มีไฟบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยเดินทางต่อนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน มีเวลาอีกประมาณสักสามชั่วโมงที่ตากนี่ก็เดี๋ยวต้องเดินเดินตลาดเล่นดูนะครับ เดินแม่น้ำปิงดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ง่วงมากครับ
ระหว่างรอชาร์จอยู่นะครับ เราก็เดินเล่นเลย ไม่รู้ทำอะไร ดีกว่านอนเฉยๆนะครับ นี่คือบรรยากาศตลาดเช้าของจังหวัดตราดนะครับ ตามดารากันฮะดารา ดาราเริ่มหงุดหงิดเพราะง่วง <laughs> วันนี้อยู่ตลาดเช้านะฮะ ก็ คล้ายๆพม่าอยู่นะครับ นี่ ไก่เหลือง นี่คือแม่น้ำปิงครับ นี่ น้ำใสมาก ประมาณแปดโมงสิบห้าครับ ร้านต่างๆยังไม่เปิด กำลังหาห้องน้ำอยู่นะครับ เพราะว่าโรงแรมก็ยังปิดอยู่ไม่เปิดให้บริการนะ ก็เลยไม่มีห้องน้ำข้างในโรงแรม ก็เลยหาร้านร้านอาหารนะฮะ แต่ร้านอาหารก็ยังไม่เปิดกัน มีแต่ตลาดเช้าเท่านั้นที่เปิดนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ไปดูห้องน้ำที่ตลาดเช้า ก็แม่ค้าก็รอต่อคิวกันเยอะมาก อืม สิ่งเดียวที่เปิดในเมืองนี้ที่จะเข้าไปกินได้ เข้าไปห้องน้ำได้นะครับ รูทเบเกอรี่ เดี๋ยวเราไปเช็คดูว่าห้องน้ำมีเปล่า
ตอนนี้เก้าโมงยี่สิบสองนะครับ ก็ชาร์จได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะฮะ ชาร์จมากี่ชั่วโมงแล้วนะ ห้าชั่วโมงนะครับ ห้าชั่วโมงแล้ว เอ่อ ได้ สองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร อันนี้เดี๋ยวเราจะไปชาร์จที่ลำปางต่อนะครับ อาจจะไม่ได้ไปแม่เมาะ ไปของ อี เอ แทนนะฮะ แล้วก็ต่อไปเชียงใหม่ต่อ โอเค ครับ บ๊ายบายตาก สวัสดีอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะมุ่งสู่ลำปางนะฮะ ก็มีการเปลี่ยนแผนอีกแล้วนะฮะ คือได้รับโทรศัพท์จากการไฟฟ้าที่แม่เมาะนะครับ ว่าให้ไปชาร์จได้ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงไปก็ไปชาร์จที่นั่น ทีนี้เราเหลือระยะทางไป แม่เมาะเนี่ย หกสิบสอง กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะขับได้อีกนะฮะ ก็ หกสิบสอง กิโลเมตรเหมือนกันเลย นะเพราะว่ามี มีทางขึ้นเขานะฮะนะฮะ แล้วก็ต้องปิดแอร์ด้วย เพราะว่าไม่งั้นจะไม่ถึงแน่นอน นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะถึงแค่ไหนนะครับ โอเคมาครับ โอเคตอนนี้ตอนนี้เราปิดแอร์แล้วนะครับ ก็วิ่งได้อีกประมาณ เจ็ดสิบ โลนะครับ ตอนนี้ก็พยายามที่จะวิ่งจะประหยัดไฟฟ้าที่สุดนะฮะ ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ค่อยๆเลี้ยงไปนะครับ แล้วก็ไม่มีไม่ใช้ Adaptive Cruise Control ด้วย เพราะว่าจะได้มีเคอร์เอาไฟฟ้ากลับเข้ามา ได้แบตเตอรี่ได้บ้างในบางส่วนบางเวลาที่ที่เราลงเขาหรือว่าต้องเหยียบเบรกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ค่อยๆขับไปนะฮะ ก็ประสบการณ์สนุกดีอ่ะลองดูครับ ตอนนี้เหลืออยู่ สามสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ถึงแม่เมาะ แล้วก็ตอนนี้ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆเนี่ย ก็วิ่งได้อีก ห้าสิบสอง กิโลเมตร วันนี้ก็ไม่รู้จะเห็นเต่าได้หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็เห็นเต่ากันมาเยอะ เดี๋ยวจะมาลุ้นกัน ตอนนี้ก็ รถติดนะครับ รถติดเล็กน้อย แต่ก็รถไฟฟ้าก็ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไฟ ใช้ไฟเมื่อเรามอเตอร์หมุนเท่านั้นนะฮะ มีข้อสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็น เอ็ม จี อันคันไหนที่แบบเปิดหน้าต่างลงโดยไร้สาเหตุเนี่ย ก็แสดงว่าแบตเตอรี่เราจะหมดแล้ว โอเค ตอนนี้ก็มุ่งหน้าสู่แม่เมาะนะครับ ยี่สิบสอง กิโลเมตร ต้องต้องไปต่อนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหลือแบต เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์เตือนติ๊กติ๊กเตือนไฟกระพริบนะครับ ว่าแบตเตอรี่จะหมดแล้ว โอเค นี่มีลุ้นมากเลยนะครับ เมื่อกี้มันขึ้นเขามาตอนนี้เหลือ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ หกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ลงเขา โอเค เหลือ สิบแปด โลครับ แล้วก็วิ่งได้ ยี่สิบสอง กิโลนะครับ ก็ ต้องมีเคอร์นิดนึงนะครับ เคอร์ ให้มันหมุนกลับมาหน่อยนะครับ ไลท์ไลท์เคอร์ โอเค เราหมุนกลับมา ให้มันมีชาร์จกลับเข้ามาหน่อยนะครับ นี่แม่เมาะอยู่ข้างหน้าแล้ว หกเปอร์เซ็นต์ ปล่อยไหล ตอนนี้เราพยายามดึงไฟกลับเข้ามานะครับ เทคนิคนี้ ได้ สิบเจ็ด แอมป์นะครับ กลับเข้ามา ขาลง
ฮะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
มันขึ้นมา มันขึ้นมาได้
มันขึ้นมาได
มันขึ้นมาได้ครับ
้
นี่เห็นไหม ตามที่กัปตัน ดี ไอ วาย บอกนะครับ คุณดนบอกว่าถ้าไฟหมดเนี่ยไม่เป็นไร รถลากเลย รถลากเดี๋ยวเดี๋ยวไฟกลับเข้ามา <laughs> เอารถลาก feel เดียวกัน โอเคครับ เจอกันครับ เอเราก็ตรงไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้โรงไฟฟ้าอยู่ข้างหน้าแล้ว ตอนนี้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคมันก็บอกให้เราเลี้ยวซ้ายแล้วก็เดี๋ยวไปแลกบัตรนะครับ โอเค วันนี้จะได้เห็นเต่าไหมเนี่ย เฮ้ยถึงแล้ว เดี๋ยวแลกบัตรครับ ว่าวันนี้เราจะไม่เห็นเต่านะครับ เราเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลืออีกเจ็ดกิโลครับ วันนี้ถึงแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดับเครื่องรอก่อนแล้วกันครับ ไม่รู้ว่าจะชาร์จตรงไหนดี นี่นะครับ โอเค เข้าด้านข้าง ติดต่อแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ อี แกต นะครับ มีตัวเลขพลังงานอยู่นะครับ พลังงานหน่วยเป็นกิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็ราคาค่าไฟกี่บาทนะฮะ ก็ตู้ชาร์จ อันนี้ก็ปกติเขาก็จะใช้เป็นใช้กับรถรถของการไฟฟ้านะครับ ถ้าใครมาชาร์จที่นี่รบกวนแต่งตัวสุภาพด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมโดนว่าไปว่าต้องแต่งใส่กางเกง แล้วก็รองเท้าหุ้มหุ้มส้นนะครับ ก็วันนี้วันเสาร์ครับ โอเคกระแดงก็ตามก็ต้องก็ต้องใส่แต่งตัวดีๆด้วยนะครับ โอเค ปลอดภัยแล้ววันนี้นะครับ ผมคิดว่าคงจะเอาให้เต็มเลย ค่าไฟที่แกตอย่าลืมกรอกรายละเอียดให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ได้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็ชาร์จความเร็วก็พอๆกับที่ เอ่อ ดี ซี ชาร์จที่กรุงเทพนะครับ ที่แถวกล้วยน้ำไทยก็จะเป็นความเร็วพอๆกันนี่แหละ ก็จะเป็นรถ อี วี ที่เป็นบัส อี วี นะครับ ของกฟผ.ก็ดีมากเลยครับ เป็นรถที่ไม่มีควันนะครับ เขาไว้รับใช้บริการให้กับพนักงานส่งไปในส่งไปที่เมืองครับ ถ้าใครต้องการติดต่อแม่มอก็ติดต่อเบอร์นี้ได้นะครับ ครับ เสร็จสิ้นกระบวนการชาร์จเราได้มา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ วิ่งได้อีก สองร้อย ห้าสิบแปด กิโลครับ เราจะไปเชียงใหม่แล้วก็วิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลเมตร ก็ยังโอเคมากครับ เลยค่อยไปเติมที่เชียงใหม่ต่อ ขอบคุณกฟผ.มากๆนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าวิธีการใช้ Traffic Assist ทำไงนะครับ มันจะมีคันโยกอยู่ทางข้างล่างนี่นะทางซ้ายเนี่ย แล้วก็กดเซตไปกระดกมาสองครั้งนะครับ มันก็จะมีไฟเขียวๆขึ้นนะฮะตรงไอ้ขวาล่างอะครับไฟเขียวขวาล่างแล้วก็เป็นบอกว่าตัว Traffic Assist เนี่ยมันทำงานแล้ว หลักการของมันก็คือว่ามันก็จะล็อกว่าเออคันหน้าไปเท่าไหร่ มันก็ตามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเกิดหยุดปุ๊บเนี่ยมันจะต้องเหยียบคันเร่งใหม่ หรือไม่ก็ก็กดไอ้ตัว คันโยกเนี่ยสองครั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ คันโยกอันนี้สองครั้งเนี่ย มันก็จะรีซูมต่อได้ นะ ก็ดีตอนที่เป็น รถติดเยอะๆนะฮะ แต่ก็จะมีเสียงแบบกึกกักกึกกักเนี่ยน่ากลัวนิดนึง ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ เราถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาสี่โมง เราใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเค แล้วแล้วน้อง เอ็ม จี นะครับ ก็มาถึงดีฟาร์มได้นะครับ MG ZS EV ถึงเชียงใหม่สักทีนะฮะ เมื่อคืนก็ดึกอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับว่าการเดินทางครั้งที่ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง